พี่น้อง หลังต่อกันมาเลยพี่น้องก็มีอาการ นะครับ ปลายัง ปลาอะไรปลาอะไร ดึงตุบๆอยู่ ปลาเคาะบ่ โอ้ปลาเคาะปลาเคาะพี่น้องโอ้โอ้ใส่สวยๆอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันด้วยพี่น้องเด้อ อ่ะ โอ้ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องปลาคอใหญ่พี่น้อง มันติดเบ็ดหรือยังนอนอยู่จังซี่ โอ้ปติดเบ็ดพี่น้อง คุณนะครับ ติดเบ็ดนมอยู่คุณ เดี๋ยวนมจะกลับที่ เฮ้ย นี่นี่นี่ หลังนี้ยังจุบๆโอ้โห อีกสองหลังเนาะพี่น้อง อู้ แม่นบ่นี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 ่ คันเบ็ดพี่น้อง โอ้อยู่บ่นี่ อู้ สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้องสำหรับมื้อนี้กับพาพี่น้องมาหาไส้เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เบ็ด สี่สิบลังพี่น้องเป็นร้อยยี่สิบเซนกับร้อยห้าสิบเซนผสมกันครับพี่น้อง แล้วก็เหยื่อเฮามื้อนี้เฮาก็ได้เป็นเหยื่อไส้เดือนที่เก่าเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ ถือกดมาเมื่อวาน ก็ ไปลุ้นกันพี่น้องว่าหมายนี่จะมานคือเก่าบ่ยังคลิปที่เราก็มาหมายนี่ก็ถือว่ากินดีอยู่พี่น้องถือว่ามันไปใส่ได้อยู่ มาแก้มือมื้อนี้อีกเป็นไงจะไปลุ้นกันครับผมไปใส่กันกันครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้หนุ่มจักรพทินว่าจะใส่เบิ่ง ทุ่งนาหน่อยพี่น้อง ก็ถือว่ากินดีอยู่รอบที่แล้วไปเบิ่งว่าจะหมุนเข้าไปใส่ถึงพุ่นนะครับพี่น้องถึงเอ พุ่นนะครับถึงเอริมกำแพงตรงต้นกล้วยบ่เป็นเอหัวริมหัวเพิ่นไม่รู้จะหมุนไปได้บ่พี่น้องเพิ่นแต่น่าเข้าไปใส่อยู่คันบ่หกเนาะพี่น้องเนาะลองหมุนไปเบิ่ง เพราะว่าคันมาใส่ฝั่งนี้มันจะมีสาเก่าอยู่แล้วก็ทั้งนี้น้ำแห้งเบิดแล้วครับพี่น้องมึงนี่น้ำดูว่าเป็นเป็นแอ่งๆพี่น้องคันเบ็ดเรือจะลองไปใส่ตามแอ่งตามหนังเบิ้งพี่น้องนะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็จะเน้นไป เบิ้งนะนี่พี่น้อง สี่สิบลังเป็ดเลยเดี๋ยวไปใส่น้ำกันครับผม เบ็ดนี่ก็ใส่เป็นเบ็ดฟดปลาละครั้งคือเก่าครับพี่น้องผมถึงรับปลาทินเบอร์หนึ่ง ใส่เดือนเขาจะพอใส่บ่นี่ ครับ ใส่เดือนแดงเอใส่เดือนแดงน้อยพี่น้อง จะหล่อนง่ายบ่จะใส่ประมาณนี้แหละครับ แบกงานไปใส่ไปเลยพี่น้องเอ้ย ไป มันๆครับจะไปลุ้นกันตอนยามครับผม นี่มีห้อยดึงพี่น้อง นี่นี่นี่เห็นหัวเอ้ยที่บอกว่าเอียน โอ้ปลาเคาะ โถ่ กินหัวค่ำพี่น้อง อ้าวมาแล้ว แต้มแรกพี่น้อง ใส่ปนครับผม กินเล็กได้พี่น้องเอ้ยอ่ะขออนุญาตปลดครับผม มันมัน พี่น้อง หลังต่อกันมาเลยพี่น้องก็มีอาการ นะครับ ปลายัง ปลาอะไรปลาอะไร ดึงตุบๆอยู่ ปลาเคาะบ่ โอ้ปลาเคาะปลาเคาะพี่น้องโอ้โอ้ใส่สวยๆอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันด้วยพี่น้องเด้อ โอ้ใส่สวยๆเลยพี่น้องเอ้ย อ้วนอ้วน อ่ะ โอ้ นี่ครับพี่น้อง ใส่งามๆอ่ะขออนุญาตเก็บพี่น้องแต้มที่สองติดๆกันเลยครับ เก็บครับผม ฮะอ้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย ใส่งามๆ กินลึกหรือบน มัน โอ้ยามกลับพี่น้อง แต่ว่าจะออกไหมมาอีกสักสามทุ่ม โอ้โห กินลึกเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปลดแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะไปเสียเวลาครับ ครับผมหลังจาก ยาม รอบกลับมานะพี่น้องนะก็ได้มาสองแต้มพี่น้องตัวงามตัวหนึ่งพอน้อยตัวหนึ่งพี่น้องพอใส่ได้ต้มได้ป่นอยู่แรงเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวประมาณสักสามทุ่มเดี๋ยวค่อยมายามกันนะพี่น้องเนาะ เบิ่งว่าจะมานหรือว่ามานสำหรับคืนนี้ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สามทุ่มกว่าเลยพี่น้อง ไปมายามเบ็ดเหยื่อใส่เดือนกันพี่น้อง จะมานบ่ <laughs> โอ้เป็นยังไงนี่ หอยดึงเยอะจะบอกเงี้ยร้อนโอ้คนนะครับ โอ้หอยดึงอยู่พี่น้อง แต่เหยื่อร่อนครับ อ่ะ มาเปลี่ยนเหยื่อครับผม ไปยามไปเรื่อยๆครับ ทางนี้มีหอยดึงพี่น้อง แต้มบ่ เอ้ามาแล้วแต้มแรก แต้มแรก เอ้า มาแล้วพี่น้องแต้มแรกเนาะ <laughs> ไปใส่ อ่ะใส่กำลังปนพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเก็บครับผมสำหรับคืนนี้ เขาเบ้าตาเลยเก็บครับผม ยังมาหลายหลังเลยพี่น้องเอ้ยได้แต้มเดียว <laughs> เนี่ยหล่อนเบิดเลยพี่น้องเอ้ย แค่แค่ ไม่ดึงไม่ตึงเลยเนี่ย นี่ครับ โอ้เหยื่อยังอยู่ครับ โอ้นี่เหยื่อหล่อน เราไปกลับมา โอ้ โอ้ยแมงเข้าปาก นี่ เอาไว้ดึงแต่ก็เงียบ โอ้หลุดไปแล้วเลยน้อง หลุดไปแล้ว หลังนี้เป็นไงมั่ง เอ้า ติดมันได้ไฟน้องพุทธนะ มาละใส่ที่สอง แต้มที่สอง หลุดได้เลยเฮ้ยเฮ้ยหลุด โอ้ยหลุดจนได้ มันเกี่ยวกิ่งนี่ครับพี่น้องโอ้หลุดเสยเลยโอ้ยหายากอ่ะผมยังครับผม โอ้หลุดเสยเลย เสียดาย หมาดไปหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ไปเพิ่ง มาไปหน่อย นี่ โอ้ยังอยู่คือเก่า นี่ หล่อนครับพี่น้อง วางไป ตามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวกลับมา จุบจุบจุบ เมียนบ่ เราไปแล้ว โอ้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โถเอ้ยสองหลังติดแล้ว หลังเนี่ย หลุดอีกอ่ะยัดเก็บครับผม พี่น้องปลาโคใหญ่พี่น้อง มันติดเบ็ดหรือยังนอนอยู่สิ โอ้ปติดเบ็ดพี่น้อง คุณนะครับ แต่เบ็ดนมอยู่คุณ เดี๋ยวนมจะกลับเที่ยงจะมาตกเอาเด้อ ปลาโคใหญ่เมื่อกี้พี่น้องนมจากหลับไปที่นะลองเอานี่ไปยกยกยกใกล้ๆมันตื่นมัน แหวกหญ้าแหวกปลาเข่าไปเลยพี่น้องอู้ตัวเบิ่มเลย เฮ้ยน้องเฝ้าไอ้เบ็ดคันเมื่อกี้พี่น้องแต่มันเหยื่อหล่อนแล้วเดี๋ยวใส่ถิ่มไว้นะพี่น้องเนาะไปครับผม ไปครับพี่น้อง ยามต่อ ใส่ไปตรงไอ้นี่ ตรงตะกร้าล่างเพิ่นพี่น้องก็ได้ปลาคอใหญ่ นี่เมื่อกี้ก็อยู่เหมือนกัน ปลาคอใหญ่เมื่อกี้ เหยื่อเป็นได้ อู้เหยื่อยังอยู่พี่น้อง ไปไปใส่ไปประมาณ สิบเอ็ดลังพี่น้อง ที่มีจากลังโดนบ่ นะครับ ย่างเข้ามาที่ใส่กลาง กลางนาเลย จุบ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 เลยว่ะ ข้างหน้า ให้ดึง อู้ ตีเงี้ย เดี๋ยวเขามาเปลี่ยนเงี้ยครับ โดนจากหลังป่ะ หลังนี่กันเงี้ยหล่นครับ ไปครับผมเสียงดังมาเลยพี่น้อง เอฟ ซี มันเดี๋ยวมันเห่าอีก <laughs> หลังนี่อู้หลังนี่กับ เงี้ยหล่นนะพี่น้อง โอ้ โอ้หลังนี้มีห้อยดึง อยู่บ่ อืมเกี่ยวก่อเขา โอ้โย ใส่อีกแล้ว ใส่ต่ำเวิร์ก นี่ก็ โอ้ยหอยหลากมาพี่พี่น้อง เออ หมดเลยฮะ นั่นปัญหาใส่ โอ้ เอาไว้ที่ช็อตเด็ดแน่มึง นี่นี่ค่อยตี นะครับเบ็ดเงี้ยป่ะพี่ โอ้ นี่จากลังบ้วน เดี๋ยวนี้ ลม เอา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  เอา เอาได้ได้ได้พี่น้องเต็มนี่เดี๋ยวเขามาเอาครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้ง อีกสองหลังนี่กัน โอ้ยเงี้ยหล่อน ใส่อีกหลังหนึ่ง เรียกว่าใส่เยอะแถวนี้เด้พี่น้อง มองบ่ โอ้ยเงี้ยหล่อนครับพี่น้อง ทางหน้าใส่บ่เนาะ โอ้ อู้หมู พุดพุดพุดเลยไปแล้ว เอา กลับเดี๋ยวไปกลับเอาลังนั่นพี่น้องเอาลังแต้มที่สองเนาะ ไป เปลี่ยนเงี้ยกันครับ โอ้หลังนี้มีห้อยกินพี่น้องคุณนะครับ <laughs> ใส่ปนใส่แว่นอีกแล้วตัวโดนปูจัดการเรียบร้อยพี่น้องกินหัวกินใส่กินอย่างเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ปวดถิ่มพี่น้องอ่ะเดี๋ยวใส่เหยื่อไหมครับผม ไปครับพี่น้อง โอ้มันมีแต้มที่สามเลยหรือพี่น้องนี่ ทั้งนี้เบิ่ง น้ำเลิก โอ้เหยื่ออยู่คือเก่าครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ เหยื่ออยู่คือเก่าป่ะ มีห้อยดึง โอ้ หล่อนครับพี่น้องเดี๋ยวมาเปลี่ยนเหยื่อครับผมครับผม กะ คืนนี้ยังใส่ก็ได้แค่สองโตแล้วพี่น้องหลุดไปหลายโตอยู่พี่น้องเลยเนี่ยก็หล่อนหลาย ส่วนใส่เดือนเขาเป็นครับพี่น้องตุยไปเลยพี่น้องยังใส่ต้องทิ่มอ่ะ ไม่กินหรอก รอบเด็กเขาไม่ได้ไม่ยามแล้วครับคุณนะครับ โอ้เสียดายหลายพร้อม คุณนะครับตายเบิดเลย โอ้ สุดยอดเลยครับ ไปครับผมเราเจอกันตอนเช้านะครับพี่น้อง <laughs> ตอนหัวค่ำสองแต้มคืนนี้ก็ได้สองแต้มหลุดไปหลายแต้ม เหยื่อกัดเบิดละตุยไปละเหยื่อใส่เดือนเขามีกินละไปประหยัดเก็บครับผมเจอกันตอนเช้าครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมกะพบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง สำหรับเช้านี้ก็พาพี่น้องมาหายามเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ สำหรับเช้านี้ก็เป็นยังไงจะหมานหรือบ่หมานไปลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เหยื่อกับขาดหลายพี่น้องขึ้นมีสิ อู้ห้อยดึงคักพี่น้องเลย โอ้โหพลิกคักพี่น้อง ผม หลุดไปแล้วพี่น้อง <laughs> เป็นไงเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะพี่น้องนะเพราะว่า ยังว่าเมื่อคืนเหยื่อไส้เดือนตายหลายพี่น้องเอ้ย เลยไม่ได้ใส่เลยครับ อู้ ปลาในสระ <laughs> ว่าเกี่ยวกับเขาเขาใส่นี่ โอ้ยเงียบอยู่พี่น้อง <laughs> ไปลุ้นกันพี่น้องเอ้ย จะมาดูมาในแค่ไหน ครับผม นี่ครับพี่น้อง เมื่อวานตั้งใจไว้เนี่ยฮะ จะใส่เบิกน้าเนี่ยพี่น้อง กะว่าจะใส่ไปฮอด นะครับริมรั้วที่มีต้นกล้วยพี่น้อง แต่ว่า ไปใส่ได้แค่นั้นพี่น้อง <laughs> หกหลายหมุนบ่ได้พี่น้องที่ติดกับรีสอร์ทอะพี่น้อง ก็เลยใส่ได้แค่นั้นพี่น้องก็เลยมาใส่แถวนี้แล้วก็มาใส่ตรงที่แห้งๆอะมุมนี่พี่น้อง น้ำก็แห้งแล้วใส่ตามที่มันมีน้ำ จักจะเป็นยังไงก็ไปลุ้นกันพี่น้องเนาะเพราะว่า ช่องหัวค่ำก็ได้ไปแค่สองแต้ม เรามายามเมื่อคืนก็ได้แค่สองแต้ม สำหรับเช้านี้เป็นยังไงไปลุ้นกันครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มื้อวานนี้ก็ได้ ตอนแรกก็ได้ใส่งามๆพี่น้องเงียบเลย โอ้โหว่าแล้วเหยื่อตั้งหล่อน เพราะเราไม่มีเหยื่อใส่ต่อ <laughs> เหยื่อเบิดพี่น้องเมื่อวาน ก็เลยมายามรอบดึกไปได้ นี่ก็ โอ้ยมันมากูเบ็ดซื่อๆแล้วพี่น้องเอ้ยเอา ไปติดกันไป มีช็อตเด็ดได้ไทยพี่น้องเบิ้งนะครับพี่น้องนะครับ ฝนมาแล้ว เดี๋ยวตกหมอกก็ลงหลายแล้วพี่น้องไปครับผม หลังนี้ติดเนี่ยพี่น้อง มีห้อยดึงอยู่ แต่มาดู มีแต้มบ่ ครับ โอ้โหเอียงเนี่ย ฮะเอียงเอ้าติดปลาบ่ ฮะ แม่นบ่ โอ้โหตายแล้ว ตุยละ เฮ้ยใส่แว่น อ่ะปลาเกลือพี่น้องอ่ะแต้มแรกตัวมันอยู่พี่น้องอ่ะเก็บครับผม ไปให้พี่น้องยำต่อครับ ทางน้ำไหลเป็นเด้ เอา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  เอามีแต้มแล้วพี่น้อง โอ้ เอาละแต้มที่สองพี่น้องเอ้ย เอา อ่ะใส่งามๆอยู่พี่น้องอ่ะ ยัดเก็บครับพี่น้องแต้มที่สองครับผม มันๆครับ หน่วยบติด ครับพี่น้อง ได้มาสองแต้มแล้ว <laughs> สำหรับเสาร์นี้ หวังว่าจะมีแต้มต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อืดตรงนี้เป็นแดง โอ้ยเฮียหล่อน อ่ะ ยามไปเรื่อยๆโอ้ยเหงื่อหล่อนพี่น้องเอ้ย มีแต้มเนาะบ่นี่สลับเสานี่ ฮะฮะฮะ โอ้โหโอ้ อ่ามาแล้วแต้มหนึ่งพี่น้อง แต้มที่สามเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไส ไม่เห็นมีปลาอ๋ออ๋อใส่เดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ก็หลุด จะบอกอย่าหลุดอีกเนี่ย โอ้ คืนก็หลุดอย่าหลุดอีกนะตรงเนี้ย โอ้โห โอ้ปักมือเบ็ดปักมือ อ่ะแต้มที่สามมาครับพี่น้อง โอ้ใส่แว่นอีกแล้ว แต้มนี้ละ นี่ก็เป็นห้อยดึง ติดบ่เนี่ย โอ้หลุดครับพี่น้อง อ่ะ ไม่อยากเก็บเดี๋ยวเขามาเก็บพี่น้องนะ หลุดหลังต้นข้างหน้า เอ้ยเงาๆโอ้ อากาศก็ หมอกลงไหลพี่น้อง ลงไปฝนต้นหนาวเขา หลังนี้ อยู่วะโอ้โหหลุดอีกแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ย หลุดเยอะจังเลย <laughs> อันนี้ก็ห้อยดึงไปเลยพี่น้องเอ้ยปูน ไปหลุดอีกแล้ว โอ้โห ไปครับผม ไปครับ มึงนี่มึงปลาข้อใหญ่ มาเฝ้าเบ็ดโอ้เงียบบ่มากินเลยไหมพี่น้อง เสียดายมึงเนี่ยมันอยู่มึงเนี่ยพี่น้องโตบ่เริ่มเลยแม่ เงียหล่อนโอ้เสียดายเสียดายครับผม อ่ะเข้าไปคือเข้าเพิ่นพี่น้อง โอ้ เสียดายครับ มันหล่นตรงตะกร้าใหญ่พี่น้องเคยได้ปลาข้อใหญ่มึงนี่ เป็นปลามันกินแล้วมันดิ้นหลายมึงนี่พี่น้อง เป็นยังไงเนี่ย คุณก็ เงียบอยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีอาการนะครับ ย่างลงมาใส่ยังสี่เลยพี่น้องเอ้ย ตะกร้าล่าง คืนนี้โดน <laughs> หล่อน ไป เนี่ยยามต่างทางเข้าไป ปลามัน เสียงปลามันดิ้นไหลเลยมาลงมาลงมาใส่เบิง ใส่ไปหอดพูนนะพี่น้อง จะได้มีจากตัวจากแต้มบ่ นะครับ รถมืดเลยไหมพี่น้อง โอ้โหเสียดายเสียดาย ต้องหาเหยื่อเขียดมาใส่แล้วพี่น้องสิ เหยื่อไส้เดือนนี่แบบหล่อนง่ายครับพี่น้อง ไป ตามมุมเขา ใส่กลางนาเลย หล่อน โอ้ มีหลังใด เฮ้ย นี่นี่นี่ หลังนี้ยังที่จุบโอ้ โอ้ยใส่หน่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่แว่นใส่แว่นเราอีกแล้ว ครับพี่น้อง ติดหนึ่งหลังกินลึกอยู่ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเอา ใส่ไปก่อน หลังหลังอื่นเนี่ยมีปลาคอใหญ่บ่ <laughs> หลังนี้ก็ โอ้ยนะครับ หล่อน ปักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ หลังนี้เมื่อคืนนี่ก็ได้อยู่นี่ ตัวหนึ่งสงสัยเงียบ นะว่าแล้วหล่อน เสร็จแล้ว อีกสองหลังเขาพี่น้อง อู้ แม่นบ่นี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 ่ คันเบ็ดพี่น้อง โอ้โหอยู่บ่นี่ อู้ยหลุดบ่นี่ ฮะ หลุดอีหลีพี่น้องโอ้โห โอ้สงสัยตัวใหญ่อยู่นี่ หลุดพี่น้อง โอ้เสียดายเสียดาย บ่มีช็อตเด็ดเห็นลงเลย เสียดายเสียดายครับผมอ่ะ หลังใดอีกแล้วที่นี่ หลังนี้อีกหลังนึง โอ้โหสะบัดเบิด โอ้ย หลังนี้เสียดายเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เลย หลังนี้บ่ได้ใส่เนาะ มีแต่หอยงู ได้ปลาคอน้อยตัวนั้นแต่ตัวเนื้อพี่น้องแต้มที่สี่ นี่โห งงเลยอ่ะขออนุญาตเก็บครับผม ครับผม พี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าใส่เบ็ดเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ กับเบ็ด สี่สิบลังครับพี่น้องกับเหยื่อไส้เดือน สำหรับเช้านี้ก็ได้มาสี่แต้มพี่น้องเอ้ยก็เป็นใส่ปนทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนก็ตอนแลง หัวค่ำก็ได้ไปประมาณสองแต้มกลางคืนก็ได้สองแต้มพี่น้องแต่ว่าหลุดหลายพี่น้อง สิ่งสำคัญเหยื่อตายเสียดายพี่น้องเหยื่อตุยหมดเลยไส้เดือนเขาจนไม่กินพี่น้องก็เลยบ่สามารถมายามตอนดึกได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินพอได้ต้มพอได้ป่นพี่น้อง สรุปรวมกับได้มันแปดแต้มเนาะพี่น้อง <laughs> ก็เป็นสี่สิบลังสมัยนี้ก็ถือว่า ถ้าเป็นได้เหยื่อเขียดเนี่ยก็ยังดีอยู่พี่น้องไม้เนี่ยเพราะว่าปลากินดีตอนเช้านี่ไม่ยามนี่เสียงปลา กินเหยื่อตุบตับตุบตับอยู่พี่น้องแล้วก็ยังเมื่อคืนเห็นปลาคอใหญ่อยู่ เสียดายครับที่บ่ติดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นว่าคลิปหน้าหนุ่มจักรลัดพลัดถิ่นจะพาพี่น้องมาหาอยู่หากินทั้งใดก็รอติดตามดูชมนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกราบลาพี่พี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับ มันๆครับ